บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ครับก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้โอกาสให้กลุ่มของผมได้นำเสนออะไรดีๆแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ ครับวันนี้ผมมานำเสนอเกี่ยวกับกราฟออยเลอร์ครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความรู้จักประวัติการมีของกราฟออยเลอร์กันกันก่อนนะครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก เลออนฮาร์ด ออยเลอร์ ซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวสวิสได้แก้ปัญหาที่มีชื่อว่าปัญหาสะพานคอนเน็กสเบิร์ก เป็นปัญหาที่กล่าวถึงสะพานเจ็ดสะพานคอนเน็กสเบิร์ก สะพานเหล่านี้ใช้เชื่อมเกาะสองเกาะและแผ่นดินดังรูปนะครับ ครับ บริเวณนี้จะจะเป็นบริเวณเกาะแล้วก็เกาะแล้วก็พื้นดินพื้นดิน ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะเป็นสะพานคอนเน็กสเบิร์กนะครับ ปัญหานี้มีมีคำถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าถ้าเริ่มต้นณที่แห่งหนึ่งบนแผ่นดินหรือเกาะ แล้วเดินข้ามสะพานทั้งเจ็ดสะพาน โดยผ่านสะพานแต่ละสะพานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วกลับมาถึงยังจุดเริ่มต้นได้ ออยเลอร์ได้แปลงปัญหาดังกล่าวเป็นกราฟ โดยให้แผ่นดินและเกาะแทนด้วยจุดยอดและสะพานแทนด้วยเส้นเชื่อมกราฟดังรูปนะครับ นี่เป็นแผ่นดินแล้วก็นี่ก็เป็นแผ่นดิน ส่วนนี้เป็นเกาะแล้วก็เกาะ ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เป็นสะพานคอนเนสเบิร์กนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้รู้ถึงประวัติของการมีกราฟออยเลอร์ครับ ต่อไปก็เป็นบทนิยามนะครับ บทนิยามมีอยู่สองบทนิยามครับ บทนิยามแรกก็คือวงจรคือแนวเดินที่เส้นเชื่อมทั้งหมดแตกต่างกัน โดยมีจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายเป็นจุดย่อยจุดเดียวกัน ครับ ส่วนบทนิยามที่สองคือ วงจรออยเลอร์คือวงจรที่ผ่านจุดยอดทุกจุด และเส้นเชื่อมทุกเส้นเชื่อมทุกเส้นของกราฟ ครับ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับ จงพิจารณาว่ากราฟ G เป็นกราฟออยเลอร์หรือไม่ครับ ครับ ก่อนอื่นก็ดูกราฟก่อนนะครับ กราฟ G ครับ วิธีทำ ก่อนอื่นก็เขียนจุดเดินก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใส่ชื่อเลยนะครับ A B C D E F แล้วก็ G แล้วก็ให้เลือกจุดใดจุดหนึ่งให้เป็นจุดเริ่มต้นครับ ขอเลือกจุด G นะครับ จุด A นะครับ เป็นจุดเริ่มต้น A ต้นครับ จากจุด A ไปจุด B จากจุด B มาจุด E จากจุด E ขึ้นไปจุด C จากจุด C ลงมาจุด G จากจุด G ขึ้นไปจุด F จากจุด F ลงมาจุด E จากจุด E มายังจุด D จากจุด D ขึ้นไปจุด B จากจุด B ไปยังจุด C แล้วก็จากจุด C ลงมาจุด D อีกครั้ง แล้วก็จากจุด D กลับไปยังจุด A ดังนั้นจุด A ก็เป็นจุดสิ้นสุด สามารถเขียนเป็นแนวเดินได้ดังนี้นะครับ แนว แนวเดิน คือ A B E C G F E D แล้วก็ B แล้วก็ C แล้วก็ D ใหม่ แล้วก็กลับไปยัง A นะครับ จากแนวเดินเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าจุด A เป็นจุดเริ่มต้น เริ่มต้น แล้วก็จุด A ก็เป็นจุดสิ้นสุด ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่ากราฟ G เป็นกราฟออยเลอร์ครับ มาดูตัวอย่างที่สองกันต่อนะครับ จงพิจารณาว่ากราฟ G เป็นกราฟออยเลอร์หรือไม่ครับ ตัวอย่างนี้ค่อนข้างจะง่ายนะครับครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมให้เขียนแนวเดินของมันก่อนนะครับ ห้าจุด แล้วก็ให้เลือกจุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขอเลือกจุด วี หนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จาก วี หนึ่ง ลงมา วี สาม จาก วี สาม ขึ้นไป วี ห้า จาก วี ห้า ไป วี สอง จาก วี สอง ลงมา วี สี่ แล้วก็จาก วี สี่ ขึ้นไป วี หนึ่ง ครั้ง จาก วี หนึ่ง มา วี สอง จาก วี สอง ลงมา วี สาม จาก วี สาม มายัง วี สี่ จาก วี สี่ ขึ้นไป วี ห้า แล้วก็จาก วี ห้า กลับไปยัง วี หนึ่ง ครั้ง ดังนั้น วี หนึ่ง ก็เป็นจุดสิ้นสุด จุดสิ้นสุดของกราฟนี้นะครับ สามารถเขียนแนวเดินได้ดังนี้นะครับ แนวเดินคือ วี หนึ่ง วี สาม วี ห้า วี สอง วี สี่ แล้วก็ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า แล้วก็กลับไปยัง วี หนึ่ง ครับ จากกราฟนี้ เราจะเห็นได้ว่า วี หนึ่ง เป็นทั้งจุดเริ่มต้นของกราฟ แล้วก็ วี หนึ่ง ก็ยังเป็นจุดสิ้นสุดของกราฟ ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่า กราฟ G เป็นกราฟออยเลอร์
Boleh buat lagi kamu.
ครับ เรามาดูตัวอย่างที่สามก่อนอื่นเราต้องทำจุดเดินทั้งหกจุดนี้เราสามารถที่จะเลือกจุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ผมขอเลือกจุด A เป็นจุดเริ่มต้น จุด A ลากไปไปที่จุด B ฮะ และ B ไปยัง C C ไปยัง A A ไปยัง D D ไปยัง C C ไปยัง E และ E E ไปยัง F F ไปยัง D และ D ไปยัง E ครับ จากที่เราลากเส้นลากเส้นไปแล้ว สรุปได้ว่า จุดจุดเริ่มต้นเป็น A แต่จุดสุดท้ายเป็น E แสดงว่า กราฟออยเลอร์ไอ้กราฟ G ไม่เป็นกราฟออยเลอร์ ครับ ต่อไปเรามาดูทฤษฎีบทที่สามนะครับ กล่าวไว้ว่ากำหนดให้ G เป็นกราฟเชื่อมโยง G จะเป็นกราฟออยเลอร์ก็ต่อเมื่อจุดยอดทุกจุดของ G เป็นจุดยอดคู่หรือว่าจำนวนคู่นั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งจากทฤษฎีบทที่สามนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องนับจุดยอดทั้งหมดครับว่ามีมีอยู่กี่จุดครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ ปรากฏว่าจุดยอดทั้งหมดมีอยู่แปดจุด และแปดก็เป็นจำนวนคู่ ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่า กราฟ จี หนึ่ง เป็น กราฟออยเลอร์ เนื่องจากมีจุดยอดทั้งหมดเป็นจำนวนคู่ครับ ต่อไปเรามาดูจุดตัวอย่างที่สองกันนะครับ เริ่มแรกเลยก็นับจุดยอดเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเห็นได้ว่ามีจุดยอดทั้งหมดอยู่ห้าจุด แล้วก็ห้าก็เป็นจำนวนคี่นะครับ ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่ากราฟ จี สอง ไม่เป็นกราฟออยเลอร์ เนื่องจากมีจุดยอดเป็นจำนวนคี่นะครับ